จีแมน จะไปเอาเก็บไว้ตอนไหน ตายซะเจ้าพี่ไททันคาเมราแมนตายซะเอาเงินมานี่ เอาไป ไปจาก ทีวีโอ๊ยโอ๊ยไซเลน ไททันคาเมราแมนอย่า อย่า อย่าพี่รอง อ๋อ ขอบคุณพี่รองเอ้ยไททันคาเมราแมนหยุดเอาไป เออเอาแขนออกเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ไม่นะโอ๊ย เจ้าจีแมนน้อยเนี่ย ลงมานอนมาพี่ใหญ่ แก นะเอาไปกิน ว่ายังไง ใครทำอ่ะ พี่วะพี่ฮะเอามา ให้ท่านทีแมน โอ้ยไปก่อนนะปู ไปแล้ว ชี้เป็นแล้วไง ต้องตาย ตาย แก นะ ตายซะไม่ไม่ไม่ ตายแน่นะ เอาไปกิน เอานี่ไปกินนะ ไป แกตายแน่แน่นอน ว่าไง น้องรัก ขอบคุณพี่ใหญ่แฮกทีวีแมน